ฝันสู้เราไม่ลงมือทำยืนรอต้องมีสักวันมันคงเป็นเพียงฝันลอยลอย
สนับสนุนโดย
ที่พื้นในตัวเราลอยขึ้นไปจนสุดปลายฝันสุดยอดคือใครให้โลกได้รู้ว่าอยู่นี่ไง
Mazda สองซีดาน เอเจดี วี ดี Home Theater
แค่ทิ้งความกลัวไม่มัวพะวงไม่ต้องหวั่นไหว
หลอกไอ้พวกดีมเฮาส์ไปหมดแล้วใช่ไหม
ความฝันที่ว่าไกลคงไม่
โอ้ย เรียบร้อยครับหน้าผมนะครับบอกหมูเขาว่ามีคอนเสิร์ตบอดี้สแลมแจมกับสุนารี featuring กับบี้เดอะสตาร์ครับมันก็เลยขึ้นดอยกันหมดเลยครับ
ดีนะที่พวกมันไม่ใช่คนฉลาด <laughs> คราวนี้ก็จะไม่ต้องมีใครมากวน
อัปประกันครับแน่
เออแล้วเรื่องที่น้าให้ไปทำอะเรียบร้อยไหม
บัดต้องห่วงทวิงจัด
มาแล้วค่ะ
เอานั่นไงตรงเวลาครับตรงเวลาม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 าเข้ามาเข้ามานี่ครับนี่ครับนี่แหละครับโอ้หน้าสนอพร้อมหรือยังดีกว่า
ไม่เคยพร้อมอะไรแบบนี้มาก่อน
ถ้าอย่างนั้นคุณน้าสะดวกตรงไหนดีคะ
กลางบ้านมันก็ดูเหมือนงานเนาะ
เอาเป็นห้องดีมเฮาส์ดีกว่านะจ๊ะ
ได้ค่ะ
ขอบใจมากนะจ๊ะที่มาที่นี่
ละโบ
โอเคค่ะเชิญค่ะ
เดี๋ยวผมพอต้นทางนี่ มาต้องเป็นห่วงครับ บะบี้ไข่มากวนบะบี้ไข่มากวน <laughs> เออ ไหนๆก็บะบี้ไข่อยู่ <laughs> ได้กินข้าวซอยอยู่ในครัวขอสักชามได้ปะ
คิดว่าจะหลอกพวกเราได้เหรอ นี่มันยังไงกันแน่วะ นั่นหลอกเข้าห้องกับหญิงด้วยอะ
ฉันว่า ห้องเงียบๆนะ อยู่กันสองต่อสองไม่มีใครรบกวน
งั้นเดี๋ยวพวกเราไปตามหาพี่ต้ากับเจเอมดีกว่า เรื่องใหญ่แล้วอะ ไป
ไปกันเถอะครับ ไป
เฮ้ย บิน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 
นี่ นายเลิกทำแล้วก็มาช่วยฉันหาไดอารี่ได้ยังอ่ะ
นี่โบ มันก็นานมากแล้วนะ ฉันว่ามันคงหายไปแล้วเราคงมีคนเก็บได้แล้วมั้งป่านเนี้ย
อย่างนี้มันก็เท่ากับว่าความทรงจำดีๆที่ฉันอุตส่าห์เก็บไว้มันก็ต้องหายไปหมดแล้วดิ
เอาทำไมล่ะเรื่องดีๆมันน่าจะอยู่ในใจอยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับ
มันก็ไม่ใช่ทุกเรื่องหรอกนะที่มันจะอยู่ในใจอ่ะ
แล้วเรื่องอะไรที่อยู่ในใจอ่ะ
ก็ พวกเรื่องที่ประทับใจอะดิ
เช่น
ก็พวกเรื่องหัวใจอย่างเงี้ย
ใครเขาเป็นใครเล่ามาเลยเอามาดีๆเร็ว
เยอะเยอะไปละ อยากรู้เยอะไปละ
แล้วทำไมถึงอยากได้ไดอารี่อะไรนั่นนักหนาเนี่ยฮะ
ก็ถ้าเกิดหัวใจของนายหายไปนายจะอยากได้คืนปะล่ะ
แน่นอนขาดใจก็ตายพอดี
อืมไอ้ไดอารี่เล่มนั้นมันก็ เป็นเหมือนหัวใจของฉันเนี่ยแหละ นี่ฉันตั้งใจไว้นะว่าสักวันหนึ่งอ่ะฉันจะเอาไดอารี่เล่มนั้นเนี่ยไปให้คนที่ฉันรู้สึกดีๆด้วย เขาจะได้รู้จักฉันมากขึ้น แล้วก็รู้ว่าเขาเนี่ยสำคัญกับฉันมากแค่ไหนอ่ะถึงขนาดต้องยกหัวใจทั้งหมดให้
น่าสงสารผู้ชายโชคร้ายคนนั้นจังเลยเนอะ
เดี๋ยวเหอะ
เขาล้อเล่นแน่ <laughs> เออเอาอย่างนี้ดีกว่า เรามาช่วยตามหาหัวใจของโบกันดีกว่าไหม ฉันว่ามันน่าจะ อยู่แถวๆนั้นน่ะมันต้องมีแหละว่ามันต้องชนกันแถวๆนู้นใช่ไหมล่ะ ไปดูไหมไปดูปะไปดูกันไปเฮ้ยเจ๊เจ๊เจ๊ ใครคนนั้นของโบคือใครวะ เอาวะ อย่าไปอยากรู้เลย เออโอ้ยโบ
ไม่เห็นมีเลยอ่ะ
ฮะ
ไม่มีเลย
เหรอ นี่โบโบดูอะไรดีหรือยังแถวแถวแถวนี้ไม่มีเนี่ยมัน ถ้าไกลไม่ได้ฉันว่ามันต้องใกล้ๆแล้วแหละถ้าอย่างนั้น ในนี้มีเปล่า
นี่ฉันหาเป็นร้อยทีแล้วกระเป๋าใบเนี้ยมันไม่มีเลย
โอ้โหลองหาอีกสักหนึ่งทีมันจะเป็นอะไรไป
บอกกี่ครั้งแล้วไม่มีวันนั้นนายก็
อะไร อะไรยิ้มอะไร
มันเจอแล้ว
นั่นไงโห
เฮ้ย
ทำไมอย่างนี้ล่ะ
ฉันตอนแรกฉันก็นึกว่าใครจะหยิบไปอ่านแล้วอ่ะขอบใจนายมากนะสุดยอด
เออคราวหลังก็ระมัดระวังนิดนึงดูอะไรก็ดูให้ละเอียด ฉันว่าตอนนี้เธอสบายใจแล้วใช่ไหม อืมฉันจะต้องรีบกลับไปทำรายงานแล้วล่ะพอดีนึกได้พอดีเพราะว่าถ้าเกิดพรุ่งนี้ไม่มีส่งรายงานอีกเนี่ยฉันติด F แน่นอนฉันไปนะ
แล้วนายเนี่ยก็หัดจดบันทึกช่วยจำได้แล้วที่เรื่องตัวเองนะไม่เคยสนใจจำเลย
ก็ ฉันมัวแต่จดจำคนที่ฉันสนใจ ไปนะ
ไม่ไปไหน ไดอารี่เล่มนี้เป็นของนายสุดยอดอ้ายอีผู้ใดลิอาจเปิดอ่านขอให้อกหักรักคุดตุ๊ดปิ๊งแล้วโดนชิ่งสา ไดอารี่ของนายสุดยอด
โอ้ยเดี๋ยวครับบอกว่าเข้ามาได้ก็เข้ามาได้อะครับหน้าสนอปัญญาธุระสำคัญอยู่อะครับ
ธุระสำคัญอะไรกันฮะนั้นเหนาะเนี่ยเขาไม่เคยมีความลับกับพวกฉัน นั้นเหนาะเขาเปรียบเสมือนพ่อของพวกฉัน ใช่แล้วจริงเหรอที่เขาบอกว่านั้นเหนาะเนี่ยมีเรื่องสงสัยเกี่ยวกับเรื่องที่ไม่ดีอ่ะแล้วยังบอกอีกว่านั้นเหนาะมีกิ๊ก
หน้าสนอเป็นแบบใจคนจะอั้นนะครับทุกคนก็หู้แบบใจนะครับ
แล้วทำไมต้องปิดบังกันด้วยวะ
เอาเป็นว่าแก้แบบใครหู้เต่าเอี้ยครับต้องไปหู้มันหรอกครับเรื่องจะเอี้ย
พวกเราจัดหนักเว้ย
เฮ้ย เฮ้ย เล็กสีดวงเฮ้ยจะแหกปากให้เขารู้ว่าทั้งจังหวัดเลยหรือไงเบาๆก็ได้นะอาย
ที่นาลับๆล่อๆนี่ กลัวพวกฉันรู้ว่าน้าเป็นลิซซี่ใช่ไหมจ๊ะเนี่ย
เออสิวะทวินนั่นมันรู้คนแรกเลยอะน้าก็เลยใช้ให้มันไปซื้อยาให้อะ แต่ว่าพวกเองอะนะก็มากระทืบยาน้าสะเละเลยอะ เฮ้ย นี่อย่าเอายาน้าไปนะเอาคืนน้ามาน้าขาดมันไม่ได้จะตายยาจะทำอย่างนี้ยายาไม่ โอ้ย เวรแท้ๆเลย เออแล้ว นี่ก็หมอจอย เขาเป็นลูกสาวเพื่อนสนิทของน้า ไม่ใช่กงใช่กิ๊กอะไรที่ไหนหรอกน้าวานให้เขามาเหน็บยาให้อะน้าเหน็บเองไม่ได้น้าเสียวอะ พวกเองนี่มันชอบคิดอะไรแผลงๆแล้วก็พิเรนอยู่เรื่อยเลย
ก็น้าเล่นเอาซะสงสัยเลยอ่ะ ใครจะไปรู้เราแค่นี้ก็อายก็แค่เป็นลิซซี่อ่ะ
สมัยเด็กๆกับน้าโดนล้ออย่างเงี้ย มันก็เลยฝังใจมาโดยตลอด
ว้ายเป็นฤาษีดวงร้ายกิ้วกิ้วกิ้ว ฉันต้องขอโทษนะด้วยนะ
โทษจ้ะนะ
เออไม่เป็นไร
ฉันต้องขอโทษน้าด้วยนะครับที่น้าเป็นฤทธิ์สีดวง
เฮ้ยโทษนะที่เป็นฤทธิ์สีดวงเขา
คุณหมอครับพอดีใจผมไม่ค่อยดีช่วยรักษาหัวใจผมหน่อยได้ไหมครับ
คือหมอไม่ได้เป็นหมอโรคหัวใจนะคะสงสัยคงต้องเฉพาะทางแล้วล่ะค่ะ
เอ่อแต่โรคของผมเฉพาะเธอครับผม แค่คุณหมอหมั่นเก็บและรักษาดูแลหัวใจของเราไว้จนวันที่เราได้อยู่เคียงคู่กันก็พอครับผม
นั่นแหละ แต่เนื้อล้วน
จะระเบิด
อะไรเอาเอา
มือคุณหมอนี่ นุ่มเหมือนก้นเด็กเลยนะครับแต่ เหม็นเหมือนก้นสุนัขเลยครับผม
นี่ จะไม่ให้เหม็นได้ยังไงอะ
ทำไมอะ
ก็หมอจอยอะเขาเพิ่งเหน็บยาลิซิดวงให้น้าเมื่อกี้นี่เองนะ
ชัดเลยครับน้า แสดงว่าผมนี่จูบก้นน้าใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่สิวะ เฮ้ยอย่าอย่าอย่า เหม็นที่หน้าเอง อย่าอย่า
อ่านหรือยังเนี่ย
ทุกหน้า
โอ้
สุดยอด ตามความฝันจะไปถึงสุด